กราบสวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วครับกับเทพแปะพาบวกนะครับ วันนี้ผมก็มาลุยเกม PG เหมือนเดิมนะครับ PG Slot ครับ ตอนนี้ผมอยู่เกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะครับ มาดูครับ ตลาดน้ำจะเป็นยังไงครับ โอ้ เบทต่ำสุดก็4 บาทนะครับ เราลองหมุนไปเรื่อยๆดูกันครับ ตลาด น้ำ อย่าให้เป็นตลาดเกลือนะครับ คลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ให้ เอาไปเล่นเอาไปลอกเลียนแบบนะครับ เดี๋ยวลอง ไล่ดูก่อนครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ขนาดเต็มกระดานนะครับ อ่ะ เอาหน่อย เอาหน่อย สวย scatter scatter มา1 2 3 4 ตัวครับ อ้าวหมุนฟรีครับ มาลองดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ครับของฟรี ตลาดน้ำอะ ไปเริ่มเลย เอาหน่อยครับเอาหน่อยโอ้ย ของฟรีก็ยังเงียบดิ โอ้โห อ่ะ มา จัดไป เชื่อมไหมมีตัวเชื่อมไหมโอ้ช่องแรกไม่มี ไป โหฟรีจริงๆอะฟรีจริงๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับฟรี มันเป็นตลาดเกลือหรือเปล่าครับ ตลาดน้ำหรือตลาดเกลือฮะ โอ้โห อุตส่าห์ได้ฟรีฮะเงินรางวัล12 บาท สวยงามมาก <sighs> เปลี่ยน ตัวไหนมา10ช่อง2ไม่มีตัวเชื่อมนะครับช่องนี้ ไป ลงมา ไม่คุ้มไม่คุ้มเลย scatter มาอีกแล้ว ยาวไปเรื่อยครับยาวไปเรื่อย มาดูว่าเกมมันจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่ะ ลงมา เอาหน่อย สวย โอ้ยผักกาดไม่มีนะช่องสองถ้างั้นยาวเลยนะครับ ไป35 บาทเบาบางเบาบางครับเบาบางกดไปเรื่อยครับ สำหรับคืนนี้ยาวไป เมื่อกี้ไปเล่นเกมอะไรนะ มวยไทยฮะ โดนหมัดน็อกมาฮะเสียหลักเลย เสียหลักหมดตูดนะฮะ เราลองดูตลาดนะตลาด A ช่องแรก นี่ช่องแรก ตัว A หรือตัวอะไร คือตัวอะไรอะ ไป เอาทำไมไม่หยุด ช่วงนี้ก็ ไม่แจกเลย หรือมันแจกคนอื่นไปหมดแล้ว เดี๋ยวให้มันไหนลองออโต้นะ สัก30 ไม้นะครับ ปล่อยไปเลยครับ เกมนี้อยู่จังหวะอยู่กับดวงโอ้ยเคไม่มีนะ ต้อง3เมื่อกี้ ไหลให้หน่อยไหลให้หน่อย เอาละ เอาละมาแบบเดิมอีกแล้ว รอให้เสียวแรกๆนะ โอ้โหนะเต็มกระดานนะ ได้บาทเดียวเป็นไปได้ไง พักช่องแรก ไป ไป ยาวไป ตลาดน้ำเกลือจริงๆครับ มาเคช่องสอง ขนาดครึ่งกระดานนะครับได้2 บาท นะ โอ้ถ้าเป็นคอมโบนะ อ่ะต่อไป Y พอได้นะพอได้ไม้นี้พอได้ ยังได้อยู่ต่อ เดี๋ยวรอบนี้ผม ลองซื้อ free spin ดูครับ กี่ตัวอ๋อ5ตัวหรือเปล่าเนี่ย ได้14 free spin นะครับ ดูไม่ทันนะ โอเคครับเริ่ม โอ้โหวายมันอยู่ทำไมช่องหลังๆเนี่ย อ่ะสะสมไว้ก่อนนี่สะสมไว้ก่อน สะสมไว้ก่อนสะสมไว้ก่อนเอช่องแรกมา ไม่มา อ่ะสะสมสปินหน่อย องุ่นใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่องุ่นดิ อ้าว พอได้พอได้ รางวัลก้อนโตครับแต่ยังไม่ได้ทุนนะ แต่เรายังเหลือหมุนอยู่9ครั้งนะครับ มาลุ้นกัน อ่ะคูณไป โห เอาหน่อยเฮ้ยคูณ8แล้วเนี่ย โหนิ่งเลย ยับไหม แบบนี้ยับครับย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 ับ ยับยับยังไงดูแล้วก็ยับ โอ้ กรอบทองตั้งเยอะ ยับนะ ขาดทุนไป100 กว่าบาท เงินหมดนะ เงินหมดได้ไงอ่ะ เฮ้ย เอาหมุนเองก็ได้ฮะ มาหาทุนก่อน ปรับเลยปรับเป็นเบ็ด8เลยครับ ออโต้30ไม้ ไป ลุยไปครับลุยไป ตลาดเกลือ เกลือจริงๆ เปลี่ยน แต่วันนี้ต้องยอมมันนะ หมุน8ได้4 บาทนะคุ้มไหม เหนื่อยใจครับเหนื่อยใจดึกๆนี้เหนื่อยใจนะ มา อ๋อวายเชื่อมไว้ ชิง เจมาแรก ไม่มา ขอ combo ใหญ่ๆหน่อย ปลาหมึกอะไรมีประโยชน์อะไรปลาหมึก มา ดอกสุดท้าย มาลุ้นกันฮะ จะลุ่งหรือจะล่วง เงินทั้งหมดเปลี่ยนทองทั้งหมดโอเค เริ่มเลย โอ้ โอ้ นิ่งมากฮะ เบื่อเลย ของฟรีไม่มีในโลก สงสัยวันนี้ต้องยอมมันนะ สุดยอดเลยครับ ยอม เอา Y4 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 มาทำไม ไม่มีประโยชน์เลยฮะ ขอบคุณมากครับ สวยงามมากครับตลาดน้ำ สงสัยตลาดน้ำน่าจะติดโควิดนะครับผมว่า มาหมุนเองก็ได้ครับหมุนเองก็ได้ฮะ หมุนเองก็ได้ฮะ ไป ยาวไป โอ้ สงสัยไม่อยากให้ผมเลิกแน่นอน อ่ะ ยาวไปก่อนยาวไปก่อน โอ้ทำไมมันไม่มาตรง คอมโบ ตอนซื้อ ฟีเจอร์เนาะ ไหนหาเงินซื้อฟิวเจอร์ก่อนสักรอบดิ สงสัยจะสู้ไม่ไหวนะครับวันนี้ หมดตลอดเลย เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนเป็นอะไรเอาอะไร มา โอ้ยผักกาดผักกาด ตาผมก็เดินจะปิดแล้วครับ ฮะ เอาหน่อย scatter ลงมาหน่อย scatter มึงเนี่ย ขอรอบสุดท้ายได้ไหมเนี่ย เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย เอ้ย เอาเข้าไปเอาเข้าไป อย่าไปเพื่อน เหนื่อยละเหนื่อยละ ตลาดน้ำดำเนินสะดวก เดินไม่สะดวกเลยครับ เกลือเหลือเกิน เอาวนมาดิ กด8 บาทได้4 บาทมันคุ้มจริงๆ สงสัยวันนี้ผมก็ แค่นี้แหละครับ ไม่ไหวแล้ว สู้ไม่ได้นะ ยังไงก็ พี่ๆคนไหนชอบก็ แนวทาง ฮาๆแรกๆนะ เดี๋ยวผมต้องมาย้ำเกมนี้ให้ดูนะเดี๋ยวมาย้ำแน่ วันนี้ฝากไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปสวยๆมาให้พี่ดูอีกนะ สำหรับวันนี้ ผมขอลาครับง่วงเหลือเกินครับสวัสดีครับ